ขอลอง 1 2 3 ครัวอิชั้นของเราวันนี้นะคะ เราจะมาทำเป็นเมนูที่เราเอาสูตรมาจากฝรั่งนะคะ สูตรเขาก็คือมันชื่อว่า potato chip อะไรสักอย่างกับชีสนะคะ เราขอตั้งชื่อภาษาไทยมันว่ามันฝรั่งชีสท่วมทะลักทั่วปฐพีค่ะ เราจะทำมันทั้งเปลือกนะคะ ตามสูตรของเขาเราจะไม่ทำให้มันผิดเพี้ยนนะคะ แต่ไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ที่ ชีสที่มันท่วมทะลักก็วันนี้ที่เราถ่ายกันนะคะ บอกเลยว่าอีชั้นเนี่ยไม่ได้กินข้าว เพราะว่ารอจะมากินสิ่งนี้เลยนะคะ ไปค่ะ หั่นไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้องไปทอดกันกะว่าสุดท้ายแล้วจะเอาใส่อันนี้ยังไงสมมุติว่าถ้ามันเรียงมันก็น่าจะต้องเยอะประมาณหนึ่งเลยนะ ประมาณนี้แหละแล้วที่เหลือก็จะเป็นชีสที่ท่วมทะลักนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอาไปเก็บกันทอดน้ำมันท่วมๆนะคะ โดยใช้น้องกระทะอันนี้นะคะเอาล่ะกับการที่ปริมาณมันฝรั่งขนาดนั้นนะคะ แล้วน้ำมันจะต้องท่วมเนี่ยน่าจะต้อง ใช้เยอะมากอยู่อะมันเยอะมากอยู่แต่อันนั้นมันเยอะมากนะ หรือว่าต้องแบ่งวะต้องแบ่งแหละ
หมดเลยไม่พอหรอก
แล้วเดี๋ยวเราก็จะรอให้ไฟร้อนนะคะ ซึ่งไม่นานมากเพราะว่า ไฟครัวเราแรงมากนะคะทุกคน เดี๋ยวเรารอน้ำมันร้อน อันนี้เราต้องวอร์มกี่องศาน้องอิง
180ค่ะ
180ระหว่างที่เรารอให้น้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะมาทำการเรียกว่าเพิ่มสารอาหารให้กับเมนูนี้ดีกว่านะคะ นั่นก็คือเราจะมาเพิ่มโปรตีนจากเบคอนกันนะคะ เป็นโปรตีนที่มีการผสมไขมันเข้าไปอย่างเล็กน้อย หลอกตัวเองอีกแล้วนะครับผม เราจะมาหั่นเบคอนกันให้มันเป็นเต๋า น้ำมันคิดว่าน่าจะร้อนแล้วนะ จะใส่เข้าไปแบบประมาณนึงแล้วกันนะคะทุกคน ค่อยๆ มันจะได้สุกทั่วกันนะคะ กลิ่นของแป้งที่กำลังสุกนี่คือที่สุดนะคะเฮ้ยสวยนะ เพราะว่าขอบๆมันเริ่มจะมีความน้ำตาลแล้วอะน่าจะเรียกว่าเอาให้มันประมาณนึงแล้วเราก็เอามันไปอบอีกทีนึงสวยงาม เอ๊ะสวยงามมากค่ะทุกคน เราจะเด็ดน้ำมันแป๊บไปจ้า น้องเซตแรกของเรา คือจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นเมนูที่ค่อนข้างง่ายเลยนะ เพราะว่าขั้นตอนมันไม่ได้เยอะ แต่มันอาจจะแค่รอนานจากการที่แบบรอทอดแล้วก็รออบนะคะ แต่ใกล้แล้วนะ บางอันมันเริ่มได้แล้วอะตึ๊บโอเค เรียบร้อยหมดแล้ว1 2 3โบกลงไปจ้า ขั้นตอนต่อไปของเรานะคะใช้เนยนะคะ ผัดเบคอนแล้วก็ผัดข้าวโพดนะคะปรุงรสด้วยมายองเนส เราน่าจะต้องสะเด็ดน้ำน้องเขาก่อนด้วย เอ้ย มันก็ครึ่งหนึ่งเล็กไป เริ่มต้นตั้งไฟแบบอ่อนๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะให้เนยละลายทั้งหมดก่อนนะคะเนยละลายแล้วนะคะเราก็จะใส่ข้าวโพดลงไป เหลือที่ตรงกลางไว้ให้เบคอนหน่อยจ้าเนี่ยนะคะเบคอนขนาดมหึมา1ซองของเรา ใส่เข้าไปเลยจ้า น้องก็คือเริ่มมีกลิ่นที่ดีมากๆแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใช้มายองเนสนะคะประมาณ2ช้อนโต๊ะ โบกลงไปค่ะ ใส่ไปอีกเยอะเลยเพราะว่ามันออกไม่หมดผัดน้องให้เข้ากันนะคะกับมายองเนสนั่นเองนะครับน้องเริ่มมีความแบบหอมกรุ่นจริงจังขอบของน้องเริ่มมีสีแล้วนะเบคอนน่ะคือความแบบดีงามความอร่อยมันคือความแบบกรุบกรอบขอบๆเนี่ยแหละพอจริงๆเหรอวะมายองเนสแค่เนี้ยต้องเอาอีกปะมันต้องอย่างนี้เลยมันจะได้ทั่วๆขั้นตอนต่อไปของเราเอาเจ้ามันฝรั่งทอดของเรานะคะใส่เข้าไปผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ว้า มันจูจีมากเลยค่ะเราจะค่อยๆตักน้องใส่แล้วกันเนาะสิ่งหนึ่งที่ยากของคนทำอาหารนะคือการกะปริมาณนะสำหรับเรานะเราว่าเอาจริงๆมันเหมือนทุกอย่างมันหดว่ะ มันก็เลยได้ แต่คือมันมากเลยอะทุกคนได้อยู่ได้อยู่โอเคเราจะพยายามไม่เอาน้องเนยลงไปมากกว่านี้แล้วละกันนะต่อไปค่ะได้เวลาโบกชีสเข้าไปแล้วนะคะทุกคนมอสซาเรลล่านะคะ ที่วางไว้ข้างนอกนานเกินไป น้องก็เลยมีความละลายเล็กน้อยนะคะแต่เราจะค่อยๆเป็นสัมผัสที่ดี ยังไม่พอค่ะทุกคน
จริงๆเราหน้าใส่แบบสองชั้นอะ
กำลังคิดอยู่เหมือนกันเนี่ยทำไงอะเอาออกกันไหมครัวอิชั้นก็คือครัวอิชั้นจริงๆค่ะมีปัญหาให้ต้องแก้อยู่เสมอนะคะไม่งั้นไม่เรียกว่าครัวอิชั้น 1 2 3 อึ๊บอ่ะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะ
มีเค้ก
เค้กค่ะ และเราก็จะได้เมนูเค้กมันฝรั่งชีสนะคะไม่ใช่ค่อยๆตักเข้าไปนะคะ Twerk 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 ชีสเริ่มแบบละลายแล้วอะทุกคนเขามี Salt Bae นี่คือ ชีส bae ที่มันติดกันไปหน่อยต้องใช้สองมือช่วยโอเคหนึ่งชั้นแล้วไม่ต้องเยอะมากนะคะเทมันลงไปแป๊บนึงนะพยายามที่จะ เขาเรียกว่าปิดบังความชั่วร้ายทำลายหลักฐานเราก็สุดท้ายเราจะต้องปิดด้วยชีส อ่ะ เรียบร้อยค่ะแต่ยังไม่เสร็จนะคะทุกคนเพราะว่าเราต้องไปอบกันในอุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียสนะคะ 20 นาทีค่ะทุกคนก็ภาวนาให้มันฝรั่งจงสุกด้วยเถิด เจอกัน และในขณะที่เรานั้นกำลังจะถ่ายอีกหนึ่งคลิปนะคะนี่ไงมันเสร็จพอดีเลยเปลี่ยนชุดไม่ทันแล้วเว้ยโอเคมาค่ะ 1 2 3 อึซ่า นี่สวยงามว่ะ เติมพาสเล่ลงไปสักเล็กน้อยนะคะพาสเล่ผงนี่ขอเพิ่มนิดนึง ขอเพิ่มนิดนึงเพราะว่าตรงที่มันกรอบๆมันอยู่ตรงนี้เว้ยเนี่ย ทุกคนมันฝรั่งไม่สุกอ่ะ มันยังมีกรึบๆข้างในอ่ะแปลว่าสุกปะล่ะแต่ว่ามันก็เกือบสุกแล้วนะอ่ะกินพร้อมเบคอน เฮ้ยอันนี้สุกเอ้ยมันคนละชิ้นว่ะมันสุกบางชิ้นแต่ว่ารสชาติดีมากนี่ชิ้นนี้สุกชิ้นนี้สุกชิ้นนี้สุก แต่มันร้อนมากเหมือนกันนะ มันมีกลิ่นหอมมากๆของเบคอนแล้วก็ชีสพอเราเคี้ยวๆไปอ่ะมันก็จะมี texture ของข้าวโพดกรุบกรอบอยู่ข้างในแล้วก็มีรสชาติแบบอมหวานนิดๆจากข้าวโพดอร่อยมากมันดีมากเลยอ่ะต้องขออนุญาตกินต่อก่อนนะคะเพราะฉะนั้นใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะแล้วก็ต่อไปมีเมนูอะไรที่อยากให้เราทำอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะและที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆด้วยนะคะเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย